ก็ก็ก็เรียบง่ายครับก็เรียบง่ายก็ทานข้าวดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับครับมีแล้วมีแล้วที่ี้หวานกว่าทุกปีเลยครับกลับมาแล้วก็หวานขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อยหอยังเหรอก็ก็เยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะเห็นก็เสิร์ฟคอนเทนตั้งสองสองเลยใช่ก็ก็ก็ บางทีเจออะไรสนุกสนุกก็ก็หามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยรเริ่มตามเขาอย่างที่ยาก็ำเพราะงแบบเริ่มเห็นแกล้งเขาแล้วเทันแล้วครับทันแล้วเริ่มเริ่มแบบไถ่เจอแบบคอนเทนต์อะไรแบบตลกตลกเยอะเหมือนกันเลยก็มาเล่นเล่นครับแต่คนก็แบบดูมีดหรือเปล่าคลิปที่โพสต์ไปแบบมี่หรือเปล่ายังครับก็ ก็คุยกันประมาณนึงครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างด้วยครับก็คเาก็ก็ขอทำงานแบบอิกนิดนึงครับก็สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนงานน้องก็มีอยู่ครับก็เพิ่งถ่ายจบไปแล้วก็น่าจะกําลังจะเปิดอีกเรื่องหนึง่งของผมก็มีถ่ายหนัง เรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์อีกสองเรื่องกำลังจะเปิดครับก็ก็หาเวลาให้ได้ครับแล้วมีการที่นายตั้งใจเขียนเพราะว่าจะต้องดูร้านก็ต้องถ่ายเดี๋ยววันถ่ายอะไรเงี้ยแล้วให้เวลาเขาเดี๋ยวเวลากันยังไงก็ก็บางทีก็พาเขาไปที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยครับก็พาไปกินใช่ใช่เขาแบบ เขาก็ชอบเขาก็ชอบกินด้วยก็เลยเได้พาไปกินแล้วก็ได้ถ่ายงานด้วยกันได้ทำอะไรด้วยกันด้วยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับปีหลัก่อนก็มีปรับกันมาตอนนี้ก็ถือว่าแบบตอนนี้ดีเลยครับดีเลยดีเลยเขาอย่างแบบเข้าขั้อะไรอย่างเก็คิดว่าไม่แล้วนะครับคิดว่าตอนนี้กำลังดีความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มีการติกาออะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหมไม่มีครับ ทุกอย่างก็คือเป็ดโถหมดใช่ครับไม่มีกติกา,กาน้องก็ไม่ต้องปรับครับเหรือเราต้องทำอะไรนะเราก็เราก็เราก็ปรับเหมือนทุกวันนี้ครับ <c oughs> แต่ผมว่ามันก็สบายๆมันไม่แบบไม่ได้มีอะไรมาฟริกกันส่วนใหญ่ เ,เราก็ทำงานแล้วก็มีเวลาว่างได้ไปกินข้าวได้ไปที่นู่นที่นี่ด้วยกันแค่นี้ก็โอเคแล้วอย่างต้องระวังอะไรไหมที่ว่าว่าจะทำให้เกิดการากอนกันอะไรอย่างนี้ตอนนี้คิดว่าไม่นะครับัันเนวเราแล้วก็คือให้การาอะไรเลยหรอเลยครับใช่เลยรั่มลื่นหวานเนีเป็นตัว ก็หวานไหมก็เรื่อยๆครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับแสดงว่าตอนนี้ก็คือเหลือเวลาเหลืตัวอ่าก็คิดคิดว่าครับคิดว่าน่าจะใช่แบบแต่ก็แค่องคุยเองอะไรก็แบบเป็นข่าวดีหรือว่าเออถ้าเราแผนในอนาคตเอ่อมีคุยกันบ้างครับแต่ยังไม่มีเวลาที่แบบเฉพาะเจาะจงก็ตอนนี้ น้องก็บอกว่าให้ผมแบบเร่งเร่งทำเชนฟูฟังให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับตั้งเป้าว่าเปิดสาขาเพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างี้ใช่ครับก็จริงจริงครึ่งปีนี้จะมีครบ6สาขาครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะเปิดที่สามย่านมิดทาวแล้วก็ที่เดอะมอลล์บางแคเพิ่มครับแล้วก็ปีนี้ตั้งเป้าไว้แครับผมตอนนี้ถ้านับเดือนหน้าก็จะมี5้าแล้ว เดือนหกพกสิบก็ขอแต่งพอดียี่สิบรอดไหมเยอะหรอก็ดีใจที่รอดมาได้เขาก็รู้ความรู้เหมือนกันครับผมก็เร่่แบบ้นนกก็็ออไปช่วยเชียร์ด้วยนะครับเชียร์เคนครูปังด้วยก็ซือที่ทำงานหนักทุกวันนี้ก็คือมีเป้าหมายอยู่แหละใช่ครับก็มีเป้าหมายครับก็ ก็ก <owad Es> <NBC 1> ็ก็จริงๆก็ไม่ได้แบบอยากจะไปเร่งอะไรตัวเองแล้วก็เร่งอะไรทุกๆอย่างก็อยากให้มันแบบค่อยๆจัดลําดับไปทีละอย่างว่ามันอะไรมันสําคัญก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วน้องโอเคใช่ไหมแบบ20สาขาแล้วก็มืออาของทั้งใน20สาขายิ้มเลยยิ้มเลยครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับนะทค่มา ขอบคุณนะครับ20นะครับแต่ได้ได้